อ๋อ ตัวบักใหญ่เลยเอียนครับ เอียน โอ้ เอียนตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเหมาสระครับนี่ เหมาสระ1,000ครับนี่เบิ่งทีมงานโอ้จ้าแน่นอนอีหลีเลย โอ้ใส่หมวกใส่หมวกเขาเสียนหัวงอก โอ้ย พูดแบกเครื่องไปแล้วครับพูด สูบขึ้นนี่พูดแหละครับจับมือเศร้าครับ ทีมงานครับ ทีมงานนอนทงครับพี่น้องมือนี้
บ่ต้องพลิกเส้นนะมันจะจูดลง
บ่หมุนก่อนบ่ โอ้ติดง่ายเนาะ เอาครับน้ำมาแล้วครับนี่ปื้ดออกไปแล้วครับพี่น้องพูดแล้ว เล่งเบาๆค่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้องน้ำขึ้นแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งว่าสิมีปลาคอใหญ่บ่ครับพี่น้อง โอเคครับ โอ้สวัสดีครับชาวโลก เอาครับพี่น้อง รอยองตื่นตื่น ไม่ตื่นได้แล้ว
บ่
อุ้ย
มันก็มืดอยู่
มืดจังไหนเอาอันนี้หมวกอีโมงไม่ปิดตาไว้มันก็มืดเลยเนาะ
โอ้หนาว
โอ้หนาว <laughs> ทีมงานนอนทงครับ
สัมผัสได้ถึงความหนาว
หนาวหนาว้
โอ อ้าวก็มันนอนข้างนอกเต็นท์
เอ้าแล้วจังไหนคือพวกเขาไปนอนในเต็นท์น่ะ
กลางไว้เบิ่งบ่ กลางไว้เบิ่งครับโอ้ย
กางเต็นท์ไปเบิ่ง
กูถ้าผมเห็นว่านั่นน่ะเขาซุ่มไปอ่ะ
กางเต็นท์เอาบรรยากาศแต่ว่านอนนอกเต็นท์
นอนนอกเต็นท์ครับ
โอ้ยมา ปุ่นสาปลาอยู่ทั้งปุ่นครับพี่น้องโอ้หนาวหนาว โอ้ครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องอากาศหนาวเมื่อคืนลมแห้งครับ
ยิงหนูไปเลย
ยิงหนูบ่ได้เลย บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง โอ้เสียงนกเอี้ยงไหม
ตามยิงนก ตาม
นี่ครับเกี่ยวเขาออกกันแห้งแล้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งว่าน้ำเหลือหลายปานใดครับ สระปลามื้อนี้ มาซื้อสระเขาไว้ โอ้ บกลงไปหลายแล้วครับ สูบมาขึ้นแล้วมาสูบตอนเสาต่อครับพี่น้อง นี่ โอ้ขึ้นนี่โอ้ลมแห้ง เบิ่งนี่ฟิงไฟกันครับ นี่เจ้าของเครื่องแม่ใส่เสื้อมันอยู่เกาหลีเอา
หนาวหนาวครับเป่าเครื่องเบิดคืนครับบ่ได้นอน
เป่าเครื่องมัดคืน
ย่านเครื่องสูบหาย
<laughs> โอ้หนาวครับพี่น้อง อุ้ย น่าสิประมาณ 7-8 โมงครับ9 โมงแล้วได้จับเนาะ
แต่ประมาณ9 โมงแล้ว
9 โมงเช้านี่นะสิได้จับครับ โอเคครับตามไปเบิ่งนะครับพี่น้อง สากับบัวใหญ่ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าในการจับปลาครับมื้อนี้นี่สูบสระไก่สิบกแล้วครับไก่สิได้จับปลาแล้วตอนนี้ โอ้ยบ่าวหยองไปล้างขี้ต้มแล้วครับทั้งพุ่น เปลี่ยนเครื่องสูบไปทั้งพุ่นครับ นี่ได้ขึ้นมาย่างแล้วครับนี่โอ้ได้ขึ้นมาย่างแล้ว ปลาคอน้อย2 โตครับ
ว่าให้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อไหวเจ้าที่บ่นี่
ว่าเจ้าที่ว่าเจ้าที่
โอ้ เอามาย่างแล้ว2 โต ปลาคอน้อย โอ้ ยังไงเนาะทีมงานสายแข็งหน่อยไหม
โอ้ย
นี่ต้องปักเก็ต
มีแต่ปลาเข็งบ่ มันมักจับบ่ปลาเข็งน่ะ
โอ้ยมาไปเก็ต โอ้ปลาดุกเนี่ย
ไอ้กระช่างไอ้โต้ทีน้องมันตักไง
เอาย้องไว้ใส่ละ โอ้นี่
โอ้ยน้องดึงโอ้ยออกจากผาเพราะอะไร
เออ ครับเดี๋ยว เบิ่งว่า มีปลาหลายปานใดครับพี่น้อง ครับบรรยากาศอยู่ทงหน้าครับ เบาหยองไปจอบเหนียว <laughs> ไปยืนเหนียว โอ้น้ำลึกเติบครับ มีแต่ปลาดุกครับ เบาหยองถือปลาดุกตอดไปแล้วต้นหนึ่ง ก็เหลือน้ำอยู่บ่หลายครับ พี่น้องเดี๋ยวตามเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ ซื้อสะเขา เหมาสะเขาสิหมานบ่เนาะนี่ เอาทีมงานสายแข็งเอาก้อยขี้ต้มอย่างเดียวครับ หลอดบ่เนาะนี่คนนี้
นั่นแหละไม่ต้องตีนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละตรงนานั่นแหละเออ
เอ้ย แต่ปลาเข็งจากตัวเนาะนี่
มาโยนมาดิ แห้งนะ
เอาฮึบชึบโอ้เข่าสวิงพอดีเลย แม่นครับเอามาแล้วมาแล้วปลาคอ
โอ้พอหอดเว้ย
หายแล้ว
โอ้ยลงไปแล้ว
พูดลงไปแล้วพูด
นี่หอกแม่
พี่น้องเดี๋ยวตามเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ สิมีปลาคอน้อยอยู่ 3-4 ตัวแหละคิดว่า <laughs> เหมาสระเขาพี่น้องเอ้ย แต่ปลาดุกน้อยนี่หลายครับปลาดุกตัวประมาณ2 นิ้วนี่ หลายอยู่ โอ้ครับพี่น้องปลาคอหลายอยู่ครับ
ไหนเอาหาวไหนเอาหาวไปอีกตัวหนึ่ง
ควันไฟควันไฟ อ๋อครับพี่น้องนี่มีปลาคอใหญ่หลายตัวอยู่ครับ
ได้
โอ้ โอ้ได้ขึ้นมาตอนไหนนี่
ได้มาแล้วนี่เห็นบ่เนี่ยไม่ย่างเลย
โอ้ สีย่างแล้วครับนี่
ห้องหาวเนี่ย
จัดไปเลย เอานี่ โอ้หุ่นหยองต้มใหญ่อยู่หุ่น โอ้จ้า เขาขี่ไฟ โอ้ยหยองน่ะต้มใหญ่พุ่น อยู่ในบวกนี่แหละ โอ้ยโยนเหนียงโยนบ่ฮอดมุมฟัง
และโตโกบนตื้อนี่แหละ
โอ้นี่โต๊ะบังใหญ่มาอีกแล้วครับ <laughs> ย่าง นี่ครับ <laughs> มาสูบสระ <laughs> สูบสระกินกันครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้วก็ สูบสระครับ นาแล้งนี่ แต่ก็ระวังปลาดุกแหละครับ ผมคือสิบ่ได้ลงจับในเขาดอก ให้บ่าวหยองจับคนเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ย
ปลาดุกนี่รุ่น2 นิ้วนี่หลายครับพี่น้อง
ฟิตดู
บ่าวหยองถือไปแล้วครับตัวหนึ่ง ขนาดสายปานนี้แล้ว7 โมงเช้ายังอากาศยังเย็นอยู่ เมื่อเช้าเท่าไรองศานะ
15
15 องศาครับอยู่กาบเชิงครับพี่น้อง
ผ่านมาถึงความเยือกเย็น
บ่ต้องไปถึงภูกระดึงดอกครับอยู่นี่ก็โอ้โหนอนในเต็นท์นี่
บรรยากาศอีกแบบนึง
บรรยากาศอีกแบบนึงครับนอนอยู่ทงนะ <laughs> นอนในหล่อง
นอนในหล่อง
ลองปั๊บ
บ่ยองก็ จักกางเต็นท์ไว้เฮ็ดหยัง กางเต็นท์แล้วนอนข้างนอกเต็นท์โอ้ ปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อ
ตบ
ตบหัว <laughs> ตบหัวปลาคอ
ขึ้นลมเถอะนะ หล่นอยู่นี่เด้นี่
โอ้หมานแล้วได้ปลาคอใหญ่แล้วบ่หยอง โอ้ใส่ปลาคอใหญ่โซ่บังโอ้พูดโอ้
ไปกิโลเลยครับ
กิโลนึงเลยครับเนี่ย
ไอ้หว่านแหกันนั่งเถียงเลยแล้วนั่ง
นั่งใจเย็นนะ
ใจเย็น
โอ้ยอยากได้ปลาเสือไปเลี้ยงได้ไหม
โอ้ยโอ้โห โอ้ตัวบังใหญ่เลยเอียนครับ เอียน โอ้ เอียนตัวบังใหญ่ครับพี่น้อง
นั่งสูบยาเลยนะ
โอ้ โอ้ตัวบังใหญ่เลยครับนี่ ของแท้ของแท้เอียนครับ เอียนตัวบังใหญ่เลยครับ โอ้ยเบิ่งมาทานจ้า <laughs> อย่าไปกินดิบอย่ากินดิบ
กินได้ปะ
ว่า ได้เอียนตัวบังใหญ่ครับ <laughs> เอาใส่หยังไว้ล่ะ
บ่สิต้มเป็ดเลยได้บ่ต้มเป็ดเลย
ต้มกินเลยนะ
ต้มกินเลยเนาะ มันกำลังเห็นแบบสดๆนี่นะ
โอ้ไปเอาใส่หม้อต้ม
ใส่หม้อเลยวะ
ครับพี่น้อง ได้เอียนแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวบังใหญ่เลย ครับพี่น้องเสาร์นี้จับปลากันครับ เสร็จแล้วครับโอ้ได้หลายเติบครับนี่
ล่างไหม ล่างปลา
คือสิเต็มโอ่งแล้ว
เวลาปลานะ
เอา โอเคครับพี่น้องมาเด้อมาจับปลาในกันครับนี่อ่ะแค่นี้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวจับปลาก่อน เดี๋ยวซูมหน้าบอกให้บ่ย้องให้บุกนะวันนั้นนะ โอเคครับพี่น้องแค่นี้แหละครับผมติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ